เวลาเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ประโยคเบสิกเลย ที่พนักงานจะถามก็คือ มากี่คน ครับหรือค่ะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า นัมเมซามะเดโชกะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาแบบสุภาพมากเลย ถ้าเกิดแบบเป็นประโยคทั่วไป ธรรมดาธรรมดา basic basic อีกก็พูดแบบนี้ก็ได้นะคะ นัมเมซามะเดสกะ มากันกี่คน คำตอบที่เราจะตอบก็แน่นอนว่า 1 คน 2 คน 3 คน 4 คนอะไรก็ว่ากันไป อย่างเช่นมา 1 คนก็ฮิโตริ ฮิโตริเดสเนี่ยจะตอบฮิโตริหรือฮิโตริเดสชูมือก็ได้ ถ้าเรายังนึกคำพูดไม่ออก มา 2 คนฟุตริเดส 3 คน ซังนินเดส แต่ คำที่ ร้าน พนักงานที่ร้านจะตอบกับเรามานะว่ามากี่ท่านกี่ท่านเขาก็จะพูดเป็นภาษาสุภาพ เมื่อกี้เป็นคำตอบของ เราเองนะคะ ต่อไปเป็นคำพูดที่พนักงานที่ร้านเขาก็จะถาม อิจิเม นิเม ซัมเม ตรงนี้นะคะ หรือเขาก็จะพูดกลับมาว่า โอฮิโตริ โอฟุตริ ซัมเม ซัมมาเดสกะ อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ มันมีแบบคำพูดภาษาญี่ปุ่นมันมีแบบพูดได้หลากหลายแบบ แล้วก็จะแบ่งความแบบเขาเรียกอะไรนะ ระดับของภาษา ภาษาสุภาพ ก็เป็นคำยกย่อง แน่นอนคนทำงานในร้าน อาหาร แล้วก็งานบริการอย่างเช่นงานโรงแรม หรือตามสถานที่ท่องเที่ยว หรือสวนสนุกเงี้ย เขาก็จะพูดภาษาแบบสุภาพกับลูกค้า ซึ่งเราเองเวลาเราตอบเราก็จะรู้สึก เขาให้เกียรติเรานะ เราก็ตอบเป็นภาษาสุภาพ คือใช้รูป must form ถ้าเกิดตอบเป็นภาษาพูดแบบ shortcut แบบพูดไปเลยเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า ดู ถ้าเราไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นไร แต่ถ้าเรารู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วแบบตอบอย่างสุภาพอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คนฟังเขาก็รู้สึก เขาเรียกไงล่ะ รู้สึกดีใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาแบบกรุบกริบกรุบกริบนิดๆหน่อยๆนะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิด ไม่เกิน 5 นาทีกำลังดี แล้ว คราวหน้านะคะ เราก็จะมีประโยคอะไร คอยติดตามแล้วกันนะคะ ก็ยังอยู่ในวนเวียนอยู่ในเรื่องการสั่งอาหาร เพราะว่า คิดว่าเป็นประโยคที่ทุกคนจะได้ใช้งานบ่อยพอสมควรถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหม แม้แต่คนในญี่ปุ่นเองก็ใช้บ่อยเหมือนกัน โอเค ถ้าใครมีคำถามเขียนไว้เลยนะคะ ขอโปรโมทนิดนึง ถ้ามีข่าวดีมาบอกค่ะ สำหรับคนที่ อยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเอง หรือคนที่อยากมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นสะใภ้ปลาดิบอยู่แล้วนะคะ แม่หญิงกำลังรวบรวมหนังสือ อีบุ๊กคือหนังสือออนไลน์นะคะ เล่มที่2ค่ะ ของแม่หญิงเอง มีประโยคแล้วก็วลีภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในชีวิตจริง ใช้ได้จริงนะคะ จากประสบการณ์จริง รวบรวมมากกว่า 1,000 คำค่ะ 1,000 ประโยคแล้วก็วลีนะคะ ตรงนี้มีประโยชน์ต่อ ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ มีอะไรบ้างล่ะคะในหนังสือเล่มนี้เนื้อหาก็จะเน้นการใช้งานจริงนะคะ ประโยคแล้วก็ตัวอย่างสถานการณ์ คำบอกรักสไตล์ญี่ปุ่น คำติชมอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ในสไตล์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ พร้อม ยกตัวอย่างสถานการณ์ และมีเสียงประกอบด้วยค่ะ เสียงสำเนียง ฟังสำเนียง แล้วก็ฝึกพูดไปได้ด้วยตัวเอง เพียงแต่คุณมีอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi คุณสามารถเปิดฟัง เปิดอ่าน เปิดดูได้ตลอดเวลาทุกที่ทั่วโลกเลยค่ะ สนใจทักมาเลยนะคะ ราคาพิเศษวันนี้ค่ะ จาก 750 บาทนะคะ เหลือ 390 บาทเท่านั้นค่ะ หนังสือพร้อมส่งในวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ต้อนรับคริสต์มาสค่ะ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง คลังสมอง คลังความรู้ คุณ เริ่มภาษาญี่ปุ่นจากศูนย์ คุณก็เก่งได้ค่ะ ถ้าคุณ ขยัน ทบทวน แล้วก็พูดบ่อยๆ ใช้งานบ่อยๆ เก่งแน่นอนค่ะ มีคำถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ